แน่นอนอยู่แล้วว่าเมื่อมีกลิ่นตัวสิ่งที่เรามักจะคิดถึงก็คือรักแร้ครับเป็นอย่างแรกครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในท้องตลาดครับโดยส่วนมากครับโฆษณาเลยครับ ดับกลิ่นกายครับแล้วก็โชว์ครับใต้วงแขนอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็เอามาถูครับไม่ว่าจะเป็นโรลออนเป็นเป็นแว็กจะเป็นสเปรย์ก็รักแร้ครับคนก็เลยคิดว่ารักแร้นี่แหละคือเป็นจุดกำเนิดของกลิ่นตัวครับแต่จริงๆใช่ครับแต่ไม่ทั้งหมดนะครับจริงๆแล้วกลิ่นตัวนะครับมีจากจุดอื่นทั่วร่างกายเต็มหมดครับต่อมเหงื่อหรือต่อมกลิ่นเนี่ยมันอยู่บริเวณที่รักแร้นี่ปริมาณหนาแน่นครับแต่ว่าจุดอื่นไม่ใช่ไม่มีนะครับเราก็ยังมีจุดอื่นอยู่แต่คนไม่พูดถึงครับเพราะมันมีน้อย นั่นแหละครับคือเป็นสาเหตุว่าทำไมเวลาที่เราใช้ในกลุ่มที่เป็นพวกโรลออนสเปรย์หรืออะไรพวกนี้พอใช้ไปปุ๊บเนี่ยแล้วมันไม่ได้ผลเนี่ยฮะแล้วเราจะทำยังไงล่ะลำพังว่าเราจะไปหาค้นหาว่ามันมาจากจุดไหนมันก็ไม่สะดวกถูกไหมครับแน่นอนอยู่แล้วครับมันต้องมีในกลุ่มที่เป็นสบู่ที่สามารถระงับกลิ่นกายได้ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ครับมันถึงต้องมีกลุ่มพวกนี้ขึ้นมาครับแต่ในท้องตลาดแล้วที่ผมดูนะครับคือไม่มีครับในกลุ่มพวกนี้ส่วนมากจะมีฆ่าเชื้อแบคทีเรียแค่นั้นเองซึ่งการฆ่าเชื้อแบคทีเรียควบคุมเชื้อแบคทีเรียได้ก็จริงครับแต่ถามว่าไม่ใช่ว่าคุมกลิ่นได้นะครับกลิ่นตัวยังคงออกมาครับดังนั้นจึงต้องมีเป็นสบู่ที่สามารถฆ่ากลิ่นกายได้เพิ่มเข้ามาครับและสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ถึงจะสามารถใช้ได้อย่างได้ผลครับ